นุศรา ต้อมคำ ตำนานมือเซตระดับโลก หวนคืนสนามในรายการใหญ่ เรียกได้ว่ากลายเป็นที่ฮือฮาอย่างมากเมื่อมีกระแสข่าวว่า ซาร่า นุศรา ต้อมคำ อดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย และเป็นเซตเตอร์มือหนึ่งของโลก จะกลับมาหวนคืนสนามอีกครั้ง ซึ่งก็มีรายงานเอาไว้ระบุเลยว่า Athlete Unlimited เพจ Facebook อย่างเป็นทางการของลีกวอลเลย์บอลหญิงอาชีพในสหรัฐอเมริกา ได้ประกาศยืนยันแล้วว่าซาร่า นุศรา ต้อมคำ อดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในวัย 38 ปี เตรียมไปเล่นลีกในฤดูกาล 2023 ซึ่งจัดขึ้นเป็นฤดูกาลที่ 3 ก่อนหน้านั้นนุศรา ต้อมคำ มือเซตทีมชาติไทย ก็เคยลงเล่นมาแล้วในฤดูกาล 2022 โดยจะไปเป็นหนึ่งใน 44 ผู้เล่นในลีกนี้ ร่วมกับดาวดังที่มีการประกาศออกมา อย่างเช่น เบทาเนีย เดลาครูซ แชมป์ฤดูกาล 2022 เวลิซา กอนซากา เทอรี่ ดิกสัน มอร์แกน เฮนส์ ทั้งนี้การแข่งขันจะมีขึ้นตั้งแต่วันที่ 6 ตุลาคม ถึงวันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 อย่างไรก็ตามสำหรับผลงานของนุศรา ต้อมคำใน AU Volleyball 2022 จบไปด้วยอันดับที่ 5 ของตารางคะแนน รวม 3,027 คะแนน ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมกับการไปร่วมแข่งขันเป็นครั้งแรก คัมแบ็กยิ่งใหญ่ นุศรา ต้อมคำ อดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ตำนานมือเซตระดับโลก หวนคืนสนามอีกครั้ง